แต่พี่คริสคะ
ว่าไงลูก
หนูไปงานหนังมาแล้วก็เจอโต๊ะ PR คืออะไรเหรอคะ
PR นะมันก็คือ pretty receptionist reception คือแผนก แต่ถ้า receptionist คือคน pretty receptionist ถูกต้องแล้วเออ
ขอบคุณมาก คือถ้าไม่สวยอยู่แผนกนี้ไม่ได้อ๋อผิดแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่อ้าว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 
PR นี่คือ Public Relations
อ้าวประชาสัมพันธ์เหรอ
ประชาสัมพันธ์มาวันนี้เน้นว่าต้องรู้ขอให้รู้บอกข้อมูลได้อย่างถูกต้องเนี่ยนะเป็น PR ได้เลยแต่ตอนนี้ครับจะสวยหรือไม่สวยจะรู้หรือไม่รู้ระวังนะครับจะโดน AI แย่งงานเอานะ
ใช่ครับ เพราะว่ามันเก่งในเรื่องของการ analyze information ไง
อ๋อ AI ย่อมาจากการวิเคราะห์ข้อมูล
อืม อืม
ไม่ใช่พี่นะ
อ้าว
มันคือ artificial intelligence
ปัญญาประดิษฐ์ค่ะพี่คริส
อ๋อ
เข้าใจยัง
ปัญญาประดิษฐ์อ้าวโอเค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 
แล้ว PM ล่ะคะ
อ้าวก็หลังเที่ยงไง
อ๋อนี่ไงก็เนี่ย post meridiem นั่นเอง
ถูก
ไม่ใช่ค่ะ PM ที่แปลว่านายกอะค่ะ
โอ้โอเค
อ๋อ
ก็ Prime Minister เลย
แหมพี่ว่าเราอย่าพูดถึงเรื่องอะไรเกี่ยวกับ Prime Minister หรือสภาหรือรัฐบาลอะไรกับช่วงนี้
แต่หนังเรื่องนี้ต้องพูดนะเพราะว่ารัฐบาลเป็นคนออกให้
แล้วรัฐบาลมียังเนี่ย นะ
หมายถึงในหนังสิครับว่า
อ๋อเราพูดถึงหนังอยู่ใช่ไหม
ในหนัง
อ๋อได้ได้ได้นะครับอ่า
อันนี้คือรัฐบาลออกให้เลยเป็น government issue เลย
อ่า อ๋อ
ภาค 2แล้วด้วย
อ๋อนะครับ government issue ที่จริงแล้วมันก็เป็นตัวย่อของ GI นั่นเองนะครับ แล้วไม่จำเป็นจะต้องเป็นประเด็นหรือว่าเป็นสิ่งของเป็นบุคลากรหรือเป็นทหารก็ได้ ในยุคก่อนเราจะจำได้นะครับ จะมีทหาร GI ก็คือเป็นทหารที่รัฐบาลนั้นอนุมัติให้ออกมาสู้ศึก หรือออกมาทำภารกิจนอกประเทศ แต่ retaliation ก็คือเหมือนการไปแก้แค้นหรือการจะไปเอาคืนอะไรบางอย่างนั่นนะครับ
การตอบโต้การโต้กลับก็ได้
นะครับ
เราจะพาคุณผู้ชมไปเยือนเรื่อง
G.I. Joe Retaliation
G.I. Joe ต้องเจอกับงานหินกว่าเดิมเพราะพวกเขาไม่ใช่แค่ต้องต่อสู้กับคู่ปรับเก่าอย่างโคบราเท่านั้นแต่พวกเขายังถูกบีบให้ต้องต่อสู้กับภัยคุกคามจากรัฐบาลอีกด้วยเราไปลุยฉากหนังกันเลยดีกว่าครับ
ครับ
โว้
โอ
ย้ เกาะแน่นๆนะครับพวกเรา
Hold on tight, hold on tight. This is your captain speaking.
โอ้นี่กัปตันของเรากำลังประกาศอยู่
Welcome to my boat.
อุ้ย welcome อะไรนะ
Boat.
นะไออย่างเงี้ยนะที่เราดูเนี่ยเขาเรียกว่า hovercraft นะคือมันขึ้นมาเหนือน้ำแล้วมันก็แบบเป็นยานพาหนะเขาใช้พลังงานลมเว้ยว้าว
Hovercraft. อ๋อ เรือแบบนี้ hovercraft hover ก็จะแปลว่ามันก็จะเหมือนกับลอยอยู่บนผิวน้ำ
ถูกต้อง นี่แต่ถ้ามีเงินเยอะกว่านี้นะจัดไปเลยเรือยอชต์
ต้องเรือยอชต์หรือเปล่าคะ
อ่าเรือยอชต์สิครับ a yacht
อ๋อเหรอ
ตัว ch มันเป็น silent ch ครับ แล้วอยากจะบอกว่าคนอเมริกาบางครั้งอาจจะได้ยินคำว่า yacht แล้วนอกจากเรือยอชต์นั่งอะไรอีก
เรือคุยเรือคุย
จะไปคุยอะไรกินในขยะเหรอคะ
มันหิวอะลูกก็ต้องหามันจะไปคุยขยะทำเกลืออะไรล่ะลูกเอ้ยไม่ใช่ก็เรือไอ้ใหญ่เรือสำราญเรือคุยอะเรือคุยอะ
เขาเรียกว่า cruise นั่นเองเหมือนครูดเหมือนรถที่คุณเอาไปถอยแล้วมันครูดนะฮะเห็น
อ๋ อมันคือ cruise
cruise ship นั่นเองนะครับ a catamaran ก็ได้ เป็นพวกเรือที่มันมีเหมือนกับเขาเรียกว่าเหมือนกับอยู่ในน้ำสองฝั่งแล้วก็ตรงกลางก็เป็นเหมือนช่องลม
โอ้โห
อาจจะเป็น sailboat ก็คือเรือใบใหญ่ๆอะไรอย่างงี้
เฟี้ยวเฟี้ยวเลย แต่อยู่ตรงเนี้ยน่ากลัวมากเลยเนี่ย คนพวกนี้ข้างหลังนี่หนูอย่าไปไว้ใจนะลูกนะ นี่งูเห่าทั้งนั้นเลย
งูเห่าหรือว่ากระบวนการกันแน่คะเนี่ย
อ๋อ คือโคบราไม่ใช่แบบงูเห่าไหม
ก็มันก็งูเห่ามันชื่อกระบวนการเขา
อ๋อเป็นกลุ่มคน แต่ก็ไว้ใจไม่ได้อยู่ดีแล้วนะ เพราะในการสู้รบในการต่อสู้กันนี่นะ ใครก็ไว้ใจไม่ได้ ไม่เชื่อไปฟังดู
We have to assume that there's no one we can trust.
There is one man. General.
Call me Joe.
We have to assume that there's no one we can trust. There is one man. General, call me Joe. เราจะต้องไปด่วนสรุปหรือสมมติฐานกันนะครับว่าในการสู้รบนั้นไม่มีใครที่เราสามารถที่จะไว้ใจได้นะครับ There's no one we can trust นั่นเองครับ
ถูกต้องที่สุด trust
แต่อยู่ดีนะครับ The Rock นะครับเมื่อกี้ก็บอกว่า there is one man มีผู้ชายอยู่คนหนึ่งนั่นเองครับ General คนทั่วไปเหรอครับผม
ท่านนายพลครับ
อ๋อเป็นคนนะฮะ
ท่านนายพลครับ
Call me Joe เรียกผมว่าโจนะครับ
ตอนต้นรายการเนี่ยเราเกริ่นไปถึงเรื่องของตัวย่อที่เราจะเจอกันบ่อยๆนะครับน้าเนี่ยต้องระวังนะครับ จะเจอเมีย
ใช่ครับวันก่อนนะผมเห็นนะครับพี่เต้ก็เมียเหมือนกัน
อะไรอีกอะ
ไม่ใช่เมียคือภรรยานะ
คืออะไรครับ
คือไม่มาทำงานไง
โอ้นั่นแหละครับ ตรงกันเลยก็คือ missing in action นั่นเอง
แล้วหายไปไหนอ่ะ
ก็หายไป
เพราะเมียคุณยังถามผมเลยว่าหายไปไหนเนี่ย
โอ้นะชงมาขนาดนี้ผมกลัวผมจะกลายเป็นรถเกาหลีแล้วครับเนี่ย
กุนไดเหรอคะพี่เต้
KIA ลูก
เคลียร์
Killed in action ครับ
โอ้ย
ตายเลยงานนี้ สามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube Mono 29
พร้อมอัปเดตข่าวสารความบันเทิงเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage Mono 29 และ Gossip Star บันเทิง
รวมทั้งโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์ม ทั้ง IG TikTok Twitter และเว็บไซต์ www.mono29.com
mono29.com